รู้จัก ทับทิม อัญรินทร์ เปิดเส้นทางรักหวานกับ ไทด์ เอกพันธ์ ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์กันทั่วหน้าเมื่ออดีตพระเอกชื่อดังไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เปิดตัวคบหาดูใจกับนางเอกสาวทับทิม อัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์แม้ทั้งคู่จะมีอายุห่างกันถึง 28 ปี แต่ก็ดูเหมือนว่าอายุจะเป็นเพียงตัวเลขความรักครั้งนี้เริ่มต้นจากความผูกพันจากการร่วมงานกันมานานกว่า 10 ปี ประวัติทับทิม อัญรินทร์ ทับทิม อัญรินทร์เป็นนักแสดงพิธีกรนักร้องนักกีฬาสเก็ตลีลาและนักธุรกิจชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาและประกวด ก่อนจะเซ็นสัญญากับช่อง 7 HD และมีผลงานละครมากมายเช่นธิดาวานร 2 ตะวันยอแสง คุณชายตำระเบิด อสูรน้อยในตะเกียงแก้วเป็นต้น นอกจากนี้เธอยังเป็นจิตอาสาร่วมงานกับมูลนิธิรวมกันอยู่อีกด้วยไทด์ เอกพันธ์เผยว่าความรักครั้งนี้เกิดจากความผูกพันที่รู้จักกันมานาน โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันในละครหลายเรื่อง ส่วนใหญ่รับบทเป็นพ่อลูกกันซึ่งทับทิมก็น่ารักสดใสทำให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันแม้จะอายุห่างกันแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักด้านทับทิมก็เผยว่าพี่ไทด์เป็นคนน่ารักอบอุ่นดูแลดีและเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาที่ดีทำให้รู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ ทั้งคู่เปิดตัวคบกันท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆและแฟนคลับซึ่งต่างก็อวยพรให้ทั้งคู่รักกันนานๆ